หายบัดดีปะรุงนะนนท์
เป็นอะไร
สวัสดีพี่น้อง
ไปอีกเหรอ
เนื้อสวัสดี
ไอ้น้อย
ใช้ของนนท์คือประทันนี้ใช่
ได้
ของไอ้นนท์ประทันมีชาม
แล้วบางทีเขาจัง เอออุ้ยสบายดีพี่น้อง
อ้าว
สบายดีป้าลุง
ป้า
ของขวัญ
ติดได้ ปาดเจ้ได้วันนี้นะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ปีใหม่ ก็อีกทีไปเอาอย่างเอาอันนี้
ให้น้องก็สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ปีใหม่แล้วเช่นกัน
บักนนเด้ นะของบักนนเลย
มีแต่โศกแต่มานแหละ
ของนนเด้
ไปใช้มาใช้กันตลอดปลอดภัย
เอ้ยนนท์ผัดพระท่านได้อื่นเฮาจังมากินกันเฮามื้ออื่นฉลองปีใหม่
ก็ได้ คือได้กระเป๋า ข้างจะจุกก็
มีสาย
บ่มีได้เกิด
คันบ่ได้พายบ่ได้ก็อีทิพย์แล้วสิได้พาย
เออและข่อยดีแล้วก็ห่วงมาให้ที่บ่ใส่เนาะ
แหน่ <laughs>
เออคือแต่ผู้ราคาเท่าไหร่ชูเบิ่งมาฮะ
ถามราคา
งาม
สี่ร้อยห้า
มีสายยาวบ่
มีสองสาย
สิบ
เออเดี๋ยวนี้เอาเกิบ
กำลังว่าจะนอน
ทิพได้กินทับพิวค่ะอุ้ยค่ะ
โอ้ยนอนนอนน่ะสิเอาหยัง
กินทับพิว
บ่นอน นอนน่ะสิเอาหยัง
โอ้ ยบ่นอน
บ่จักแนวซื้อ
เด้นอนกับของควรไม่ใหญ่ใช้เลยขนมถุงใหญ่เด้มาให้แม่ไว้ดันในโซ่กระเป๋านะมาให้นนแน่
ไม่ใส่
อยู่ในถุงนั่นนะคุณ
ไอ้นนท์น่ะสิเอาหย
ข้างนอักนะถุงใหญ่ๆนะเออถูก
ง
ใช่ตัวได้งาม
ใส่ตัวใดก็ใส่โลดใส่ผ้าก็งามเก็บไว้สายมันนั่น
เอองามเลยเอามาใช้ใหญ่นะ
เออ จักสิกินหยังเฮามื้ออื่น
ใช้ผาแห้งงาม
บอกบักนู้นอ้าว
สิเมื่อกินเฮือน
อืม
สามีมื้อนี้นะฉลองกันยังไง <laughs> ว่าเออเออว่าลูกดอกลูกดอกว่าสิเฮ็ดกินเพิ่นว่าบ่ต้องกินไปกินอยู่พุ่นจุเพิ่นว่า
หา ซื้อเป็ดมาย่างบ่เนาะ
เออนี่ใช่อันนี้งามเลย
ใส่มงใส่มง
จะสิไปกินอยู่ใช่
ถ้ามามื้ออื่นยังกินกับมื้ออื่นยังกิน
ก็มื้ออื่นพู้นแหล
มามามากูสิลองของให้ม่นี่มา
วอ้าว โพดยายขีเราสิจะลองของใหม่บ่ได้พี่น้องเอ้ยยายขีเราได้ของใหม่ผู้สีแดงทั้งแม่ทั้งลูก
มานี่กระเป๋านี่มานี่แล้ว ยังกับไม้เมื่อโลดเลย
โบ
นนท์คือว่าใส่สีแดงอีนนท์น่ะ
เออพรแถวซีนะแม่
ใส่ขนม
ใส่เลยเด้
ไอ้นนท์บ่ทันได้ครับไอ้นนท์บ่ทันได้ของขวัญ
ไม่ใส่
ใช้ตลอดตลอดปลอดภัย
ชาม
เดี๋ยวใช้มาใช้
เออ
ใช้ขนมนะ
ก็ค่ะคุ้มครอง
อุ้ยอย่าคือเสีย
ดีมีแห้งจะสูบจะมา
ยังบักแม็กบักก้าวอีก
เฮ้ยข่อยได้กระเป๋าใหม่เขาต้องลอง
เออ
เห็นแล้วอยู่ในคลิปแล้วว่าแต่ซีเราเห็น
<laughs> แล้วได้
นี่แม่ชายตัวนี้มันเป็นไง
ยังไง บ่มันยาวโพด
ไม่ใช่ขนมบ่มี
โจกออกแล้วบ่อันนี้
โอ้ย ทงคลิปนี่นะทงนะทง
ไม่ใช่
ไปเอามา
เพราะดามน่ะก็อยากได้เกือบคือปานนี้พะว่าอีกแล้ว
เอาไปอยากได้ผู้แพงก็ดอก
เอาไปใส่ถืออยู่สูนี่
มันบีบมาจากสายพายบางดู
นะ โอ้ยกระเป๋าคืองามโอ้ย
โอ้ยเจขี่เจขี่
ก็พายอยู่ของกระเป๋านะเอื้อย
เออ
อุ้ยงามงาม
เราต้องถือใจแล้วเอ้ยงามแต่เด้
เออของขวัญปีใหม่ไอ้นนท์น่ะนี่นะเขาไม่ใหญ่
อ่ะ <laughs>
แม่แม่เจ้าก็เข้าไปเบิ่งเลยนี่ของขวัญปีใหม่ซื้อให้หลานนี่
เออมาห้ามน่ะได้ขนม
เด้นี่ได้กินทับพีขาวอีกนี่นะ
อืม
ของชาทิพย์เนี่ย
หวานแห้งแพงก็ห้องปะกี้อีกได้นั่นน่ะ
โอ้ยผูกจะไรจ้ะวะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
เอ้ย มันมันเนี่ย
อืมมันมาละบ่สิมาละบ่
มันจะดอกคือซุง
บ่ว่าแนวใด สิมีข่าวดีบ่พี่น้องเอ้ยหลานสาวผู้ขานี่
พักไปสักก่อนเรื่อยๆไปให้อ้ายอาการที่ดีๆขึ้นก่อนเดี๋ยวพัก
อืม เออ มีเรื่องหลายๆแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาแน่
ใช่ใช่หน่อยบ่
อายุสิบหกปีแต่ว่าน่าจะมีข่าวดีนะคะเซิร์ฟเซิร์ฟ
คนนั้นสิบหกคนนี้สิบห้า
อันนี้เหรอ อันนี้สิบห้าเหรออันนี้ก็ยังมีข่าวดีพี่น้องเอ้ย
ได้ยังระดับนะ
พอดำนะอยากได้เกือบคือปะนี้แต่ว่าบ่ทันได้หาย
โอ้เกิบยังเกิบเออเกิบอันนั้นนะบ่
มันมีบอกขู่นอน
ก็มีครูน้อยก็ได้ซื้อให้ได้ซื้อให้อยู่
คลิปมันก็ต้องพายดอกให้แม่พี่ ของควรแม่ไปเป็นลูกเป็นชาย
อ้าว
เอาลูกอะเฮ้ย
อ้าวกูพี่มันจังสิเฮงเงินสิเข้ามา
เออกูมันจังคือ
เข้ามาแล้วได้กระเป๋าใหม่นะ
อย่าลืมนะกันแหงเงินนะให้น้อง
เออ
เออบ่ลืมดอกเนาะ
น้ำได้ไหน
นะนนท์บอกเลขก็บ่ถึกนะอีนนท์นะโอ้ย
มันออกยังวะ
มื้อนี้ก็เลขหยังเลขลาวอีกบ่ เออสายๆตัวนี้แล้วสายสายตัวนี้น่ะเก็บไว้
แม่คือเราป้าโอ้ยคือกับบัดนั้นมึงก็ได้พายอยู่ให้กูเขาเอา
บัว เอาอีกแล้ว
อืม
เขามาสักคนเอง
ถึกเลข ถึกเลขแปดโตเจ้าก็จังสิซื้อให้
เออใช่ก็ยังใช่หรือมึงในป่ายก็ยังบ่ทันออก
ไปมาหาขายงัวสักวันยังงัวจะตก
<laughs> เอาไว้เลี้ยงแน่เพราะว่าสิขายเบิดงัวก็ได้
เอาใส่ไว้เลี้ยงอะไรไว้ให้ลูกให้หลานนี่
ใส่กระเป๋า
นี่
แหละ
เออ
รางวัลเจ้า
แล้วมันก็ออกลูกมา
ขอบคุณทำไมขอบคุณเถอะ
งามเลย
อาทิตย์เอารางวัลเจ้า
ซีทำไม
อืม
น่ากระทั่งบ้านไม้อีกได้สู หากทางบ้านไม้น่ะลำไยน่ะให้เกิบไปเลยเด้
โอ้ยคืนแค่ละคืนไปเกิดคู่สองพันบาทกูแล้วคืนนะนะ
<laughs> ยังอันนั้นน่ะแจว
แก้วขนมกินกินน้ำกันแล้วแหละเหรอ
ยังองค์เด้องค์ก็สิไปหาซื้อเสื้อให้อยู่
เออ
อืมเอาให้ว่าดังไว้
เอออ๋อไป
อีนนท์ได้อย่างอีนนท์
ทางบ้านน้องบัวอีกเด้น่าก็อยากได้อีกแล้ว
งามอีหลีคือถือใจกูถ้าซื้อกระเป๋า
มาใส่ถุง ใส่ถุง
อ่ะก็ข่าวกับยายขี้แหละวะ
กูคิดว่าตะกี้ว่ายายนี่ไปสิเอาคะแนนนี่เอาก็ให้เราเอาโลดนะ
เบิ้งคลิปเบิ้งคลิป
เออเดี๋ยวเบิ่งคลิปเรียบร้อย <laughs> พี่น้องนั่งเบิ่งคลิปแล้วนั่งกับฟ้าวลงมาค่ะกระเป๋ากูกระเป๋ากูนางวะ <laughs>
กระเป๋า เสียสละให้
กะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกะของขวัญกะบ่ได้มากมายดอกแต่ว่า
โอ้ย ตอบแทนน้องอยู่เสียสิ
อ่า ขอบคุณเอ้ยหยังก็
อ้าวยายดีไม่ได้เป็นคนซื้อนะคะอะไร
บ่ได้มีค่ามากมายหยังดอกแต่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ค่าทางใจนี่ล่ะค่ะ
เออ น่า ก็ร้านไผ่โอ้ยน้องไผ่อีกกับสตูนนะน้าสิลูกผูกแค่ให้เจ้าเพิ่
อ้ายเอ้ยน้อง เห็นปะ เออ
คุณคะอย่า
นน่ะว่าโอ้ยว่าย่า
ค่ะ
<laughs>
ทั้งอยากเลี้ยงลูกเลี้ยง
โอ้ยกินนะกว่า แทนให้เอิ้นปลาลุงกินนะไหมสบายดีปลาลุงหรือบ่
สบายดีปะลุงแล้วนะ
สบายลูกเหรอเฮ็ดดูลูก
เออ ไปไป
โอ้ยหู
อันจะได้ขนมอีกไหนเลย
หูก็แล้วเออเฮ็ดนะแม่
มันจะไปรถจะไปดิ
เออเอารถบ่
สบายดีปะ
เอออยากได้รถโจ๊กได้นี่นะ
เอ อทำนี่ก็ได้แล้วเออ
ของขวัญเนี่ยบ่ได้อยากได้หยังดอกเท้านนน่ะอยากได้แต่รถพี่น้องเอ้ย
เราอยู่จับ
แต่ว่าบ่
อืม
อยู่จับกับพ่อ
มื้ออื่นจังเอาเด้อมื้ออื่นเฒ่าสีซื้อให้เด้อ
เออบอกว่า
อย่าดื้อได้คันคันจากใดของขวัญล่ะอย่าดื้อเด้อ
อันกับพ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่น่ะกะเลือก
เอารถชีหลวง
เนี่ยร้านกับบ่เป็นว่าอันไปปักช่องท่านี่ก็ว่าร้านให้เว้ย
เออเอา เอาชีหลวงเอาชีวันเกิดหรือว่าเกิดวันจันทร์บ่เจ้านะ
เออเพิ่นว่ามันบ่อยู่คันเจ้ากับอยู่กับเจ้าละคัน
เออ อ้าวผู้ใดโทรมา
แท้ๆบ่จะได้กินยาได้จุ ยาก ไปเอาไปกินที่นอกกัน
ไป
ไป
แยกย้ายเนี่ยกระเจียวกระสิบไปบ้านเจ๊อำมาลาแล้วพี่น้องเอ๋ย
อืมไปเลยเออ ขอบคุณหลายๆ
ของขวัญกันยังบ่ทันได้ครบพี่ครบน้องหรอกจ้า ยังอีกสองสามคน